สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือรายการยักษ์เขียวนะครับ
ยักษ์เขียว
เฮ้ย มาพร้อมกับน้องยักษ์คิ้วสามคนเหมือนเดิมครับ ในสถานการณ์แบบนี้เราคุยกันแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ จากคราวที่แล้วเราคุยกันถึงต้นไม้ภายในอาคาร นอกจากปลูกต้นไม้ภายในอาคาร เราต้องคิดถึงอะไรบ้างคำนึงถึงอะไรบ้างเยอะแยะมากมายไปหมดเลย ยกตัวอย่างต้นไม้มา ไปสัก สามสี่ ชนิดแล้ว คราวนี้มาต่อกันอีกสักช่วงหนึ่งอะครับ เผื่อว่าใครอยากปลูกต้นไม้
อืม
ที่ทนร่มได้ดีอยู่ในร่มได้ดีแล้วไม่ต้องจ่ายแพง ไม่ต้องแบบเป็นไม้สะสมอย่างเดียว จะได้เอาไปปลูกกันถูกๆปลูกได้ ทุกคนก็ได้สีเขียวจะลงใจได้เหมือนกัน พูดถึงต้นไม้ทนร่มน่ะ นึกไปถึงสมัยก่อนเลยตอนเด็กๆปลูกกัน
อืม
เออบางทีก็แบบปลูกอยู่ในบ้านห้องรับแขกบ้างนะครับ ที่บ้านเคยมีแหละจำได้
อืม
หรือว่าแบบ
อ๋อ
เออริมริมบ้านแบบอยู่ในโรงรถที่แบบอยู่ในหลังคาใต้หลังคาเลยอะไรเงี้ยครับ เป็นไม้ที่ปลูกกันมานานแสนนานแล้วเหมือนกัน ถ้าบอกสกุลนี่จะตกใจแน่เลย เพราะมันเพิ่งย้ายสกุลไม่ได้เปลี่ยนสกุลเปลี่ยน
อุ้ย
family สกุลเดิมแต่เปลี่ยนวงมันอยู่ในวง
อ่า
Asparagaceae สำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ถ้าพูดถึง Asparagaceae เนี่ยอาจจะนึกถึงหน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งเนี่ยก็คืออยู่ในวงนี้แหละครับ แต่ว่าพอภายหลังเนี่ยเขามีการจัดระเบียบอนุกรมวิธานใหม่กันเยอะมากเลย
อืม
นะครับ โดยเขาสมัยก่อนเนี่ยเขาแบ่งโดยใช้ลักษณะทางกายภาพแล้วเขาก็จะดูกันนะครับ ว่าแต่ละชนิดเนี่ยเอ้ยมีเกสรตัวผู้กี่อันมีกลีบดอกกลีบเลี้ยงอะไรยังไงอะไรเงี้ยฮะก็ดูรายละเอียดพวกนั้นนะแล้วก็จำแนกกันครับ แต่พอในภายหลังเนี่ยเขาใช้จีโนมก็คือใช้โครโมโซมของต้นไม้เนี่ยนะครับในการแบบที่จะจำแนกวงสกุลแล้วก็ชนิดใหม่ ถ้าใครยังไม่ได้รู้จักต้นไม้ดีมากเนี่ยเวลาไป search ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็อาจจะพบว่าเอ๊ะต้นเดียวกันทำไมมีชื่อวิทยาศาสตร์สองชื่อสามชื่อไม่เหมือนกัน หรือบางบางเว็บก็บอกว่าอยู่ในวงนี้บางเว็บก็อาจจะบอกว่าอยู่ในอีกวงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับอืมมันเป็นเพราะเหตุการณ์นี้แหละ
อืม
พอเรามาพูดถึง Asparagaceae ปุ๊บมันก็กลายเป็นพอจัดระเบียบใหม่ปุ๊บมันกลายเป็นวงที่ใหญ่มากนะครับแล้วมันก็รวบรวมต้นไม้แบบหลากหลายมากจนไม่น่าเชื่อมันจะมาอยู่ด้วยกันได้ หนึ่งในจำพวกหนึ่งที่มาอยู่ในสกุล Asparagaceae เนี่ยคือ Dracaena วาสนานั่นเอง
อ๋อมีแทบทุกบ้าน
อ๋อ
ออยมีไหมครับที่บ้าน
มีค่ะต้นหนึ่งแม่
มีมีไหมมีไหมครับ
เคยมีแต่ว่าตอนนี้น้องไม่อยู่แล้วน้องไม่อยู่แล้วน้องไม่อยู่แล้ว
ใบเตยอะมีป่ะ
ไม่มีค่ะไม่มี
เอางี้นอกจากวาสนามันจะทนร่มดีมากแล้วเนี่ย ขอความเชื่อนิดหนึ่งก่อนเออนอกจากชื่อมันเนี่ยคนจะชอบชื่อมันแล้วเนี่ยนะครับมันยังมีอีกความเชื่อหนึ่งคือต้นวาสนาเนี่ยเป็นต้นที่ปลูกแล้วออกดอกยากมากเขาเชื่อว่าถ้าบ้านไหนปลูกวาสนาแล้ววาสนาออกดอกได้เนี่ยบ้านนั้นจะบอกว่าโอ้โหดวงดีวาสนาดีอะไรเงี้ยในปีนั้นเลย วาสนามันต้องอากาศเย็น มันถึงจะออกดอก แล้วต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางฤดูกาลที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าปีไหนอากาศเย็นแบบชัดเจน ต้นวาสนาก็อาจจะออกดอกขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นที่แบบฮือฮาน่ารักน่าชังอะไรก็ว่าไป มันเอามาใช้งานในร่มอ่ะ ก็เอามาใช้กันนานมากแล้ว สมัยก่อนเนี่ยเขาก็เป็นไม้สะสม เป็นไม้ที่เล่นกันอยู่ระดับหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็เอามาประดับตกแต่งในบ้านอะไรเงี้ย ซึ่งวาสนาเนี่ยมันมีลักษณะเป็นทรงเป็นแท่งๆแท่งๆขึ้นไปอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีใบออกมาตรงปลายๆแท่งหรือว่าอาจจะแตกแตกออกมาได้นิดหน่อยอะไรเงี้ย ต้นวาสนาเนี่ยมันมีความเจ๋งอย่างหนึ่งก็คือมันขยายพันธุ์สนุกดี มันก็คือต้นมันเป็นท่อนๆใช่ไหม พอเราตัดมันเป็นท่อนๆอ่ะเหมือนท่อนปืนเงี้ย แล้วเราเอาไปแช่น้ำมันก็จะแตกรากออกมาใหม่ พอแตกรากมาเสร็จแล้วก็เอาไปปลูกลงดินก็กลายเป็นต้นใหม่ขึ้นมาอีก สามารถสับมันเป็นท่อนๆๆๆแล้วก็แบบแจกจ่ายให้ญาติพี่น้องไปช่วยกันปลูกได้หมดเลย แต่ต้นไม้เนี่ยเป็นอะไรที่มูลค่าเพิ่มตลอดนะ ถ้าไม่พูดถึงการเล่นกันแบบเป็นของสะสมนะถ้าเล่นเป็นของสะสมมันมีขึ้นมีลง
อืมอืม
อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ ตาม demand supply แต่ว่า
อืม
ถ้าเป็นต้นไม้ทั่วๆไปเนี่ยปลูกไปเนี่ยยังไงก็มีแต่มูลค่าเพิ่ม เพราะอะไร เพราะถ้าปลูกไปปีนี้ขายไม่ออก ปีหน้ามันก็ต้นใหญ่ขึ้น ก็ขายได้ขนาดกระถางที่ใหญ่ขึ้น
ราคามันก็ตาม
อ่า ใช่ไหมฮะ ไม่มีอะไรแล้วมั้งวาสนาเนี่ย ที่แบบว่าอยากจะแนะนำก็เพราะว่ามันเป็นต้นไม้ที่ทรงไม่เหมือนชาวบ้านเขา อีกต้นหนึ่งที่อยากแนะนำก็เป็นสกุลเดียวกับพวกวาสนาเหมือนกัน แต่ว่าเราเรียกมันว่าไผ่ฟิลิปปินส์
มันเหมือนไผ่ไทยไผ่จีนอะไรไหมคะ
No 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 มันจะเป็นต้นแบบต้นเล็กเท่าแบบนิ้วก้อยนี่เองอะ
เป็นต้นไผ่แต่ว่าต้นเล็ก
ไม่ใช่ไผ่
อ๋อ
มันเป็นวาสนาชนิดหนึ่ง แต่ว่าลักษณะการโตของมันมันโตขึ้นมาเป็นแบบหลายๆต้นไง โตขึ้นมาเป็นกอ
อ๋อเขาเลยเรียกว่าไผ่
ไผ่ฟิลิปปินส์ก็ทนมาก อยู่ในร่มได้แบบยาวนานเหมือนกันนะครับที่กล้าพูดก็เพราะว่ามันปลูกเองที่ทำงานนะครับ
อืม อืม
อยู่ที่ทำงาน
อื ม
มานาน ไผ่ฟิลิปปินส์นี่ไปเจออยู่ชั้นแปดเลย ก็อยู่มาเป็นสิบปีเหมือนกันนะครับ ก็วางไว้อยู่งั้นน่ะ ก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยครับ เพียงแต่ไผ่ฟิลิปปินส์จะใช้ยากนิดนึง
ใช้ไปซื้อตลาดไปไหมคะ
มันมันถามว่าจะให้ตังค์เท่าไหร่ มันใช้ยากเพราะว่ารูปทรงของมันจะเปลี่ยนไง คือถ้าได้แดดเยอะหน่อยเนี่ยมันจะแน่นแล้วมันจะสวย
อืม
มันจะเป็นพุ่มแน่นนะครับ แต่พอเข้ามาอยู่ภายในอาคารนี่มันจะเริ่มยืด ทีนี้พอเริ่มยืดมันก็จะเริ่มกล่องแข็งฮะ
อื ม
เริ่มเริ่มเห็น ลำต้นยาวๆ ใบหลอมแหลมน้อยๆ แล้วพอมองลงไปข้างล่างก็จะเริ่มเห็นแล้วฮะ เริ่มเห็นดินในกระถางอะไรอย่างเงี้ย
อื
ซึ่งมันก็จะแบบสกปรกก็เหมือนจังอะอะไรเงี้ยครับ
ม
ก็จะคล้ายๆกันเงี้ยไผ่ฟิลิปปินส์เนี่ยด้วยความที่เป็นวาสนาประเภทหนึ่งนะมันก็จะมีเหมือนกันก็คือมันก็จะมีใบด่างแบบต่างๆ อยู่หลายแบบให้เลือกใช้ให้เลือกสรรหาลองดูกันนะครับอืมแต่พวกนี้รับประกันชัวร์ว่าถึกทนจริงอะไรอย่างเงี้ยอืมเพียงแต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในกระแสปัจจุบันที่คนเขาฮิตกันเท่านั้นมีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำว่าถ้าจะปลูกก็ปลูกได้ แต่ว่าปลูกได้ในช่วงเวลาหนึ่ง คือ
อ้าว
ต้นไม้เล็กๆเขาเรียกว่าไงต้นไม้เด็กๆอ่ะโดยเฉพาะพวกปาล์มทั้งหลายเนี่ยนะครับปาล์มเกือบจะทุกชนิดเลยมั้งตอนที่เด็กๆที่แบบว่าเพิ่งงอกออกมาจากจากเมล็ดได้ไม่นานแล้วต้นยังเตี้ยๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับปลูกในร่มได้เลยปลูกใน interior ได้เลยเพราะมันแบบมันต้องการแสงน้อยในในช่วงที่มันเด็กๆแต่ถ้าโตแล้วมันมันก็จะต้องการแสงเยอะขึ้นเพราะว่าต้นมันใหญ่ขึ้นมวลมันเยอะขึ้นมันต้องการพลังงานไปหล่อเลี้ยงต้นมันและสร้างมวลใหม่เนี่ยเยอะขึ้นนะครับเมื่อนั้นแสงใน
อ๋อ
interior ก็ไม่พอแล้วก็ต้องย้ายไปปลูกข้างนอกนะครับแต่ว่าตอนที่มันเด็กๆเนี่ยมันต้องการแสงน้อยด้วยธรรมชาติของต้นปาล์มอ่ะผลของมันเนี่ยเวลามันหลุดมันร่วงมามันก็หล่นปุ๊ลงมาใต้ต้นเลยอ่ะแล้วพอมันอยู่ใต้ต้นน่ะมันก็จะถูกพวกแม่ๆของมันเนี่ยบังแสงเอาไว้แสงมันจะน้อยตามธรรมชาติหลายคนอาจจะอยากรู้แล้วแล้วแบบพี่ยักษ์เขียววิธีการดูว่าต้นไม้ต้นไหนจะทนร่มหรือไม่ทนร่มมาทำยังไง
ดูสีใบของมัน
เออดูยังไงอ่ะ
อันดับแรกสีใบถ้าสีใบเขียวเข้มมีแนวโน้มที่จะทนร่มเพราะว่าคลอโรฟิลมันเยอะคลอโรฟิลเยอะแสงมาน้อยๆก็สามารถสังเคราะห์แสงได้เยอะไงอย่างที่สองคือใบหนาคือใบหนาเนี่ยมันจะเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่คล้ายๆว่าต้นไม้มันลงลงทุนในใบนั้นน่ะไปเยอะ
อ่า
มันก็จะหวงใบนิดหนึ่งมันก็จะไม่ค่อยทิ้งใบเพราะฉะนั้นเนี่ยเอามาปลูกเนี่ยไม่ต้องกังวลคือถ้าสมมติถ้าต้นไม้ใบบางๆสีเขียวอ่อนๆใบบางๆอะไรอย่างเงี้ยครับเอามาปลูกภายในอาคารบางทีมันแบบมันงองแงง่ายมันแบบทิ้งใบแล้วมันกลายเป็นโทรมแล้วมันกลายเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าหาแบบใบหนาๆหน่อยอะไรเงี้ยมันก็มีแนวโน้มที่จะรักษาใบของมันไว้ได้ดีนะครับอีกอันนึงอาจจะไม่เกี่ยวกับแบบปัจจัยโดยตรงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าการเลือกต้นไม้โตช้าก็เป็นส่วนหนึ่งที่ปกติที่พี่ยักษ์เขียวก็จะมักจะคำนึงถึงนะครับเพราะว่า
อืม อืม
ต้นไม้โตช้าเนี่ยมันก็ตายช้า
ทำไมโตช้าถึงตายช้า
อืม กว่ามันจะโตกว่ามันจะเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันมันต้องใช้เวลาทีนี้พอพอมันมาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันร่มกว่าปกติหน่อยอะไรเงี้ยครับมันมีอาหารสะสมในตัวมันอะไรเงี้ยมันก็ค่อยๆปรับตัวค่อยๆอะไรไปครับกว่าจะส่งเอฟเฟกต์เนี่ยมันนานเพราะนั้นแบบมันก็มีแนวโน้มใช้คำว่ามีแนวโน้มเพราะทุกอย่างมีข้อยกเว้นครับเราไม่สามารถที่จะอธิบายธรรมชาติด้วยอะไรที่แบบหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองได้อะมันจะมีข้อยกเว้นเสมอนะครับพวกนี้พอมาอยู่ในอาคารแล้วเนี่ยมันก็
อืม อืม อืม
มีแนวโน้มที่จะแบบอยู่ได้นานก่อนที่จะเปลี่ยนย้ายอะไรเงี้ยเป็นต้น
ก็เราก็อยากให้ยักษ์เขียวเป็นอีกหนึ่ง community ของคนแบบชอบต้นไม้เนาะมาเจอกันแลกเปลี่ยนความรู้กัน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ อืม
อันนี้ก็คือแบบเป็นจุดประสงค์ของรายการเลยนอกจากที่แบบเราให้ไปแล้วใช่ไหมเราก็ได้รับกลับมาด้วยเช่นกัน
พี่ยักษ์เขียวจะจะชวนอีกอย่างหนึ่งคือวิธีที่จะดูต้นไม้ในในร่มอ่ะจริงๆแล้วพี่ยักษ์เขียวจะบอกว่าต้นไม้เล็กนะครับที่เป็นไม้ประดับเนี่ยในตลาดต้นไม้เมืองไทยเนี่ยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นต้นไม้นำเข้าจากต่างประเทศ
อืม อืม อืม
เป็นต้นไม้ต่างถิ่นแทบจะทั้งนั้นเลยนะ ที่เราปลูกที่เรา
แปลว่าปลูกได้เหรอคะ
ฮิตกันอยู่ ที่เราฮิตกันอยู่เนี่ย ที่เราปลูกกันอยู่ในบ้านในอาคารกันเนี่ยครับ มีน้อยมากที่ไม่กี่ชนิดที่เป็นไม้ในประเทศไทยอะครับ จะแนะนำอีกสัก สองสาม ชนิดที่ทนร่ม เอาเร็วๆแล้วกันนะครับ
โอเคได้เลย
เอ่อ ชนิดแรกที่ทนร่มมากเหมือนกัน ก็นำเข้าจากต่างประเทศนี่แหละ ก็คือพวกอะโกลนีมาอะโกลนีมาแต่ก่อนไม่มีชื่อไทย ทุกคนก็เรียกอะโกลนีมาก็ก็เข้าใจกันหมดนะครับ พอมาภายหลังเราก็จะใช้ชื่อกันว่าแก้วกาญจนา ซึ่งจะมี variation เยอะมาก แล้วจุดเด่นมากๆของอีต้นเนี้ยอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าเดหลีอยู่ในร่มแล้วให้ดอกนะครับ
อืม
อะโกลนีมาเนี่ยอยู่ในร่มแล้วให้ใบสีสี
เฮ้ยน่าปลูกอยู่นะ
จะบอกว่า
เลย
อะโกลนีมาเนี่ยเข้ามาแรกๆ สี่สิบ ปีอัพแหละ เข้ามาในชื่อของเขียวหมื่นปี ต้นเขียวหมื่นปีเนี่ยฮะปลูกกันอยู่นานเลย แล้วมันก็จะสีเขียวอย่างเดียวเลยนะครับ ก็สีเขียว แต่ว่าก็จะทนร่มดี แล้วมันก็จะเขียวอยู่อย่างนั้นน่ะ เขาเรียกเขียวหมื่นปี พอมาปลูกไปปลูกมามีพันธุ์ใหม่เข้ามามีอะไรเข้ามา มันมันเริ่มเห็นว่ามีจุดด่างๆ นิดๆ สีแดงๆ สีอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วจะบอกว่าในเรื่องของต้นไม้เนี่ยครับ คนไทยเนี่ยผสมพันธุ์เก่งมากๆคือเราอยู่ในประเทศที่มีคนที่แบบเป็นเซียนต้นไม้เนี่ยเยอะมากๆจริงๆ คือแบบผสมพันธุ์นู้นพันธุ์นี้ผสมพันธุ์ใหม่ๆออกมาเนี่ยแบบโอ้ตลอดเวลานะครับ จากอะโกนิมาที่แบบว่ามีสีอยู่นิดเดียวครับ ตอนนี้แบบด่างทั้งใบสีทั้งใบแล้วก็ลวดลายต่างๆ แบบนับไม่ถ้วนจริงๆครับ ตอนนี้อะโกนิมานี่เยอะมากๆ อีกต้นหนึ่งคือหน้าวัวใบ มันจะมีหน้าหน้าวัวดอกที่เราแบบมีดอกแล้วก็มีเกสรตัวผู้ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะแต่อันนี้จะไม่ได้ให้ดอกบานๆแฉ่งๆแบบนั้นนะครับ อันนี้เป็นหน้าวัวใบนะครับ ก็จะมีแบบต้นใหญ่ยักษ์เลย ใบสูงเท่าพี่ยักษ์เขียวได้ใบแบบยาวเป็นเมตรอ่ะแต่อันเนี้ยดอกมันจะไม่ได้โฉงฉางแบบนั้น
โอ้
ดอกก็จะห่อๆแล้วก็มีเกสรอยู่ข้างในอย่างเงี้ยฮะ พวกเนี้ยก็จะทนร่ม พวกหน้าวัวใบก็ถ้าพูดเป็นสกุลแบบชื่อวิทยาศาสตร์แล้วก็คือพวกแอนชูเรียมนะครับ พวกนี้ลองไปหาดูครับ ไม่ถูกเหมือนกัน อันนี้ก็แบบมีมีการสะสมมีอะไรเงี้ยเหมือนกันไม่ถูก อืม
อืม
อืมนะครับ แต่ต้นถูกหน่อยก็มี ลองไปหาปลูกกันเล่นๆดูนะครับ ถ้าเทียบว่าทนร่มมากทนร่มน้อยอะโกนิมานี่ก็ทนมากๆนะครับ หน้าวัวใบก็ถือว่าทนใช้ได้อยู่นะครับ ถ้าลองมาทนได้นิดหน่อย ไม่ได้มากเท่าอีกสองอันนั้นน่ะ ก็คือพวกฟิโลเดนดอน
อืม
ฟิโลเนี่ยปลูกกันเยอะรู้จักกันเยอะอยู่แล้วมีความหลากหลายเยอะแยะเหมือนกันนะครับ
ใช่ใช่ใช่
แต่แต่ฟิโลเนี่ยจะจะทนสู้อีกสองอันแรกนี่ไม่ได้
อืม
จริงๆที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันคือไม้ต่างประเทศหมดเลยนะ ที่นำเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็ปลูกกันเนี่ยครับ
ที่บอกว่าทนร่มเนี่ยมันทนแค่ไหนต้องเจอแดดบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทนร่มมันมีหลายระดับ ซึ่งซึ่งตรงนี้มันมันพูดแล้วจำแนกออกไปเนี่ยยากมันแล้วแต่
อืม
เพราะว่าหลักการออกแบบภายในอาคารเนี่ยครับแสง
อ่า ค่ะ
นะครับ มันก็จะสัมพันธ์กับฟังก์ชันการใช้งานภายในอาคาร
อ่า
สมมุติว่าถ้าเราไปอย่างแบบเป็นแสงเพื่อบรรยากาศธรรมดาธรรมดามีทางเดินธรรมดาอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
มันก็อาจจะอยู่ที่แบบไม่ถึง
อืม
สามสิบ ฟุตแคนเดิลด้วยซ้ำไปอย่างเงี้ย เป็นไฟแบบให้บรรยากาศเฉยๆครับ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าไปกลางแจ้งแดดเปรี้ยงๆเมืองไทยเนี่ยออกไปยืนตากแดดกันเนี่ยนะครับ พี่ยักษ์เขียวว่าน่าจะเหยียบแบบ แปดหมื่น ลักซ์ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าแสงภายนอกกับภายในมันต่างกันเยอะมากๆ
อืม
ต้นไม้ต้องปรับตัวมหาศาลนะครับแต่ที่คนเราไม่ค่อยรู้สึกเพราะอะไรรู้ป่ะ
อือหือ
เพราะว่าตาคนอ่ะจะปรับแสงอัตโนมัติ
อ๋อ
บางคนคิดว่าแบบเฮ้ยเจ๋งแล้วเดี๋ยวมองมองไปเนี่ย แบบเออกะแสงได้เปล่าอะไรเงี้ยครับ จะบอกว่าจริงๆแล้วมันปรับอัตโนมัติหมดเลย เราตั้งใจที่จะรวบรวมเรื่องราวต่างๆเอาไว้ครับ ก็พี่ยักษ์เขียวไม่ได้ทำคนเดียวละนะครับ
อืม
ทำคนเดียวไม่ไหวแล้ว ก็ก็จะมีแบบทีมอื่นๆช่วยกัน มีเรื่องนู้นเรื่องนี้ที่น่าสนใจแทรกเข้ามาเป็นระยะระยะอย่างเงี้ยนะครับ
ก็เลย อืม
จากช่องเดิมก่อนที่เราจะย้ายช่องอ่ะ เราก็
ค่ะ
เน้นแต่ต้นไม้ใหญ่อย่างเดียวใช่ป่ะ เราย้ายช่องมาแล้วเราก็จะมาแตะที่ต้นไม้ชั้นเล็กๆลงมาลองลอง
อ่าก็จะแบบใกล้ตัวมากขึ้นเนาะสามารถหาซื้อตามได้เลยแบบว่าพอได้ความรู้แล้วก็สามารถดูแลต้นไม้ได้ดียิ่งขึ้นอืม
ต้นไม้ภายในอาคารเนี่ยก็ประมาณนี้แหละครับ
ขอบคุณพี่ยักษ์เขียวมากๆเลยวันนี้แบบได้รับสาระความรู้เต็มเม็ดเต็มเหนียวมากคือถ้าเกิดสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับการปลูกต้นไม้ก็ดีหรือว่าจะไปซื้อต้นไม้ใหม่มาปลูกเองก็ดีนะ
คิดซะว่าเป็นเป็นเพื่อนกันคุยกันฟังไปเรื่อยๆเพลินๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
เฮ้ยลืมมีอีกต้นนึง เดี๋ยวไว้ตอนหน้าพูดดีกว่าเป็นต้นไม้ทนร่มภายในอาคารนี่แหละ แต่แบบขอเน้นๆเลยอ่ะต้นเนี้ยเน้นๆเลยอ่ะต้นเนี้ยเน้นๆเลยอ่ะต้นเนี้ยนะ
อืม ก็คือ
เจอกันสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
โอเค
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ
ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวอีกต้นหนึ่งติดไว้
บ๊ายบายยักษ์เขียว
ยักษ์เขียวนะครับ เจอกัน